สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาตัดต้นชบาเนาะ เพราะว่ากิ่งเขายื่นออกมาแล้วเวลาเราจะขึ้นไปถากหญ้าข้างบนนะคะ มันขึ้นลำบากเนาะ เราก็เลยถาก ได้เป็นบางส่วนนะคะ ถากหญ้าได้เป็นบางส่วน แล้วก็เราไปตัด ต้นไม้ กิ่งชบาเนาะที่มันยื่นออกมา ตัดออกแล้วนะคะตอนนี้ ตัดออกมาแล้วนะคะ ทางกว้างหน่อย เดี๋ยวกิ่งเขาจะเก็บไว้เนาะ เพราะว่าเราปลูกแตงเนาะ เพื่อให้แตงเขาเลื้อยขึ้นไป เดี๋ยวเราจะเก็บเขาไว้ แล้วก็มาถากหญ้าออกเป็นบางส่วนเนาะ นะคะ เพราะว่ามันเป็นเบี้ยเล็กๆเนาะ เราก็ถากออก หญ้าตัวนี้กินได้ไหม กินได้นะคะทุกคน แล้วดอกเหลืองๆของเขาเนาะ นำไปสกัดเป็นน้ำมันพืช เขาจะเรียกผักกาดอะไรเนี่ยแหละเราจำไม่ได้ แต่ว่าเป็น สิงโตไหม ใช่นะคะ เป็นสิงโตชนิดหนึ่งเนาะ เป็นหญ้าสิงโตชนิดหนึ่ง เป็นพันธุ์เดียวกันนั่นแหละค่ะ นะ เมื่อเรามาอเมริกาปีแรกๆเนาะ เราทำคลิปไว้อยู่นะทุกคน เต็มหมดเลยอะเต็มหมดเลยนะ อย่าบอกว่าเต็มนะแล้วเป็นแอ่งๆนะ เราก็นั่งถอนนะทุกคน แล้วมันเป็นดอกนะ เราก็นั่งถอนเป็นป่าๆเลยแหละ สามีกลับมาบ้าน เฮ้ยเมียกูไปไหนวะ ตามหาเมียคิดว่าเมียหนี ที่ไหนได้เมียนั่งถอนไอ้ดงเนี้ยนะคะ มันขึ้นสูงนะทุกคน ถ้าเรานั่งน่ะไม่เห็นเราเลยนะ มันสูงเพียงสะโพกเรานะ แล้วแบบว่าเราก็นั่งถอนนะทุกคน ถอนใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งกว่าจะหมดนะ เพราะว่ามันเป็นต้นใหญ่แล้วสูงสามีเขาไม่ใส่ใจไง เพราะว่าไม่ใช่บ้านเขานะเขาก็ปล่อยรกเลย เจ้าของบ้านเขาก็มาฉีดยาฆ่าหญ้าอย่างเดียวเงี้ยนะ แต่ปีที่แล้วเขาไม่ได้มาฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ เราถอนทิ้งออกหมด ตัวเนี้ย แล้วมันไม่ทันจะได้ขึ้นต้นสูงเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบดอกเหลืองๆเราก็ถากทิ้งนะ แต่ก่อนนี่ขึ้นเต็มหมดเลยนะ เราก็เก็บไปกินนะทุกคน แต่พอว่าเจ้าของบ้านอะเขามาฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ เราก็เลยไม่กล้ากินทุกคน เราก็เลยไม่กล้าเก็บกินอีกเลย เพราะว่าเขามาฉีดยาฆ่าหญ้า เพราะว่ายาฆ่าหญ้ามันยังค้างอยู่เนาะ เราก็เลยไม่กล้าเก็บกินอีกเลย แล้วก็ถากออกนะก็ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกินให้ดูนะ ต้องไปที่สวนสาธารณะ แล้วก็ไปถากด้านบนออกนะ ถากด้านบนออก ด้านบนก็มีไม่เยอะ เป็นดอกเหลืองๆรีบถากออกนะ แล้วก็จะมีบางคนนะเขานั่งอยู่ตรงนั้นนะ เขามารดน้ำผัก เข้ามา get down อย่าเขาลงไม่ได้นะทุกคน วันนี้แดดดี หลังจากหิมะตก หิมะมาสั่งลา เขาก็ลงไปไม่ได้ เขาก็เลยเรียก ตัดออกแล้วก็ดีนะคะคุณ ตัด ต้นเขาออกแล้วก็ ที่เขายื่นมาตัดเฉพาะที่เขายื่นมาที่เราแบบเดินขึ้นมาไม่ได้เนาะ นั่นแหละ นู่นก็เป็นถนน ถนน ค่ะอยู่ข้างถนนนะ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งผ่านนะคะ เราวิ่งผ่านแล้ว เนี่ยค่ะ บ้านอยู่ข้างถนนตัดออกมาแล้วเดี๋ยวตัวไม้นี้ จะเก็บไว้เพื่อให้ แตงกวาเขาเลื้อยเนาะเพราะว่าแตงกวาลูกยาวทุกคน ก็แตงกวาซื้อมาถุงต้อง3 เหรียญนะ แต่ว่าให้มาแค่4 เม็ดเองอะ เออฮะ ก็เอาเก้าอี้มานั่งตากแดดกันเนาะทุกคน ให้ดูผักนั่งตากแดด แดดมันก็ไม่ได้แรงนะ เยอะค่ะเนี่ย โอเคโอเคโอเค go spray on your flower โอเค อันนี้ก็จะเป็นลิลลี่นะ Your hat, get your hat babe. โอเค ผักนี้เนาะ หลายคนถามว่าทำไมใช้เวลายาวนานจัง ทุกคนดูดิ นี่ 25 วันนะ หิมะตกใส่เราก็เลยไม่สนใจไง อยากตกใส่ตกใส่ไป อันนี้ก็ 85 วันนะทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าเราโกหก <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าเราโกหกนะ อันนี้ก็ 60 วันนะ กว่าจะได้กินน่ะ เออ นะ กว่าจะได้กินเขาน่ะ นะ ก็ใช้เวลานานอยู่ เราเลยไม่สนใจไงทุกคน เราเลยบอกว่าเราไม่สนใจ อันนี้ 57 วันนะ เดี๋ยวจะหาว่าเราโกหก เราก็เลยไม่สนใจไง เออ เขาก็ถามว่า เอ้า หิมะตก แล้วทำไมปล่อยผักให้อยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ผักไม่ช็อตตายเหรอ มันไม่ตาย ไม่ช็อตตายหรอกค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งจะลงได้แค่ 3 วันนะ อันนี้ก็ 55 วันเนาะ กว่าเราจะได้กินลูกเขาอย่างเงี้ย กว่าเขาจะเป็น กว่าเขาจะงอกอย่างเงี้ย อันนี้ก็ 50 วันนะสลัดนะ เราก็เลยปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ย ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะดราม่าอะไรทำไมนานจัง ใช้เวลาเพาะนานจัง มันใช้เวลานานจริงๆนะ 57 วันกว่าเขาจะเป็นลูกเป็นผลให้เราอะ เออ นะ เราก็เลยปล่อยเลยตามเลยเลย แต่ก่อนนะเราประงบประหงมนะ ปลูกครั้งแรกอะปีแรกมาอยู่อเมริกาเราประงบประหงม แต่พอเราเริ่มปลูกปี 2019 เนาะ เรามาปี 2018 เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะทุกคนเราก็เลยไม่ใส่ใจไง ไม่ได้ใส่ใจมาก ใส่ใจมากผักก็ไม่โต เมื่อเรารู้แล้วนะคะ เราก็จะไม่ใส่ใจแล้วเราก็ปลูกไปเลยนะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้น